ยัง เข้าแล้วใช่ไหมเข้าลึกยัง <laughs> สวัสดีครับพบกับอุ๊บวิริยะ ชาแนลนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ น้อมจิตพลาซ่าบางกะปิกับร้านกอย่านะครับ ที่นี่รับบริการอะไรบ้างต่อขนตูดเอ้ยต่อขนตา <laughs> ต่อขนตาต่อผม แต่งหน้าทำผมสารพัดครบวงจรกับเรื่องความสวยความงามนะครับ และเร็วๆนี้นะครับ สถาบันสอนเดินแบบบุคลิกภาพ และ พื้นฐานการแสดงอุ๊บโมเดลไทยแลนด์ที่อยู่ชั้นสามนี้นะฮะจะเปิดทำการสอนเร็วๆนี้ น้องๆก็สมัครมาเรียนกันได้นะครับโอ้ไม่ได้เปิดมาปีกว่าป่านนี้ลูกศิษย์โตกันหมดแล้วมั้งได้ผัวได้เมียกันหมดแล้วมั้งเนี่ย <laughs> อ่ะโชว์ซะหน่อยไหนๆมาแล้วนะคะ การเดินนะคะนี่เมื่อกี้หนูไอซ์เดินเหมือนผู้ชายอ่ะมันต้องมีจริตค่ะ อ่ะนะไม่ได้ใส่ส้นสูงมานะคะเอาเลยนะมา มาเลยค่ะ สวยๆยั่วๆตัวแม่ที่แท้ทรูต้องกูรูนักปั้น มือทองอุ๊บวิริยะแห่งท้องทุ่งบางกะปิ <laughs> Everywhere every day is my runway อุ๊บโมเดล Thailand <laughs> อ่ะเดินมาตามมา สมัครกันด่วนนะครับ เพราะว่าปีนี้รับรองอลังปังปุริเย่เฮ่เฮ่แน่สำหรับลูกศิษย์ของอุ๊บนะครับ ราคาพิเศษไม่แพง เรียนแล้วก็จะมีงานอาจได้เป็นดาราดวงใหม่เหมือนพี่อ้ำพัชราภาก็ได้นะครับ <laughs> จบท่านี้